สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์กราฟกับครูเจี๊ยบนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 5 กันยายนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆได้กำไรกันแล้วหรือยังนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟ แต่ว่าเราสรุปแนวทางก่อนเนาะคือเมื่อวานนี้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดในแดนบวกนะคะ หลังจากที่ปรับตัวลงมาแต่สุดท้ายเนี่ยปิดบวกได้ประมาณ 3 ดอลนะคะ แสดงให้เห็นว่าแรงซื้อมีกำลังที่สูงกว่าแรงขายนะคะ แล้วก็ข่าวเมื่อวานนะคะในส่วนของ Job Opening ของ JOLTS นะคะออกมาเนี่ยเรียกว่าปรับตัวต่ำลงนะคะเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2564 กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวเลขการจ้างงานที่ ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยคือตัวเลขการเปิดรับสมัครงานเนี่ยมันลดลงเนี่ยมันก็หมายถึงตัวเลขการจ้างงาน แล้วก็ทำให้หลาย ๆ คนคาดหวังในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี่แหละทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองเพื่อน ๆ นะคะ ซึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีข่าวอะไรบ้างนะคะ ข่าวในวันนี้นะคะจะมีตัวเลขข่าวเกี่ยวกับตัวเลขการจ้างงานเนี่ยจะมีตอน1ทุ่ม15 กับ1ทุ่มครึ่งนะคะก็คือ ADP Non-Farm Employment Change ตอน1ทุ่ม15 1ทุ่มครึ่งนะคะจะเป็น Unemployment Claim ส่วน3ทุ่มนะคะจะเป็น ISM Service PMI อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าวันนี้นะคะตัวเลขข่าวเนี่ยจะมีถึง 3 ข่าว เพื่อนๆก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วยนะคะ ทีนี้เรามาพูดกันในมุมมองทางเทคนิคแล้วกันนะคะ เมื่อวานนี้ราคาทำ new high ไปที่ 2,500 ราคาฟอร์มตัวเป็น double bottom นะคะ ในมุมมองของเราเนี่ยเราคงจะ bias ฝั่ง buy เป็นหลักนะคะ เราคิดว่าฝั่ง buy เนี่ยณปัจจุบันได้เปรียบมากกว่าฝั่ง sell นะคะ ถ้าจะมองฝั่ง sell คือราคาควรจะต่ำกว่า 2,470 นะคะ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันราคาทำ high ยกตัวสูงขึ้นนะคะทำให้มุมมองฝั่ง buy ดูว่าจะมีทีท่าและได้เปรียบมากกว่า ทีนี้เรามองไว้ 2 โซนนะคะเพื่อนๆ โซนแรกนะคะคือ 2,496 ถ้าราคาสามารถที่จะยืนอยู่เหนือ 2,496 ได้ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อไปที่แนวต้านถัดไปที่ 2,508 และ 2,520 นะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ราคาอาจจะลงมา test นะคะ ในโซนเขาเรียกว่า fair value gap นะคะ ในโซน 2,475 ถึง 2,484 ได้นะคะ อาจจะมีการย่อนะ ถ้าย่อเราก็จะรอรับอีกไม้หนึ่งในโซนนั้นนะคะ และถ้าราคาต่ำกว่า 2,470 พิจารณา cut นะคะ ในเรื่องของฝั่ง buy และมุมมองของฝั่ง buy จะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แผนการประมาณนี้อย่างไรก็ตามนะคะ การเทรดมีความเสี่ยง เพื่อนๆฟังได้แต่เพื่อนๆต้องพิจารณาต่อด้วยตัวเองนะคะ เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของออเดอร์หรือความเสียหายในพอร์ตของเพื่อนๆ การตัดสินใจในการเทรดเป็นการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะขอให้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ